บ้านอยู่ทางออฟฟิศอยู่อีกทาง รถก็ติดปัญหานี้ของคุณจะหมดไป เมื่อคุณมา
ขับมอเตอร์ไซค์มาซื้อบ้านหลังนี้
บ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น โครงการบ้านประกายทองท่านางหอม บ้านทำเลติดถนน สามารถเปิดเป็นโฮมออฟฟิศได้ ทำเลสายลพบุรีราเมศอีกด้านหนึ่งก็สามารถทะลุเส้นกาญจนวนิชได้เหมือนกันนะ หน้าบ้านกว้าง 5 เมตร จอดรถยนต์ได้ 2 คัน
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
มีทั้งบ้านพร้อมอยู่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ และบ้านเปล่ากำเงินมาเพียง 1 ใบเทาก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้ว ภายในบ้านแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน บ้านกว้าง ฝ้าสูง ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือค้าขายแบบออฟไลน์ จะเป็นข้าราชการหรือว่าฟรีแลนซ์ก็สามารถกู้บ้านได้
เรามีฝ่ายสินเชื่อมืออาชีพที่พร้อมดูแลและให้คำปรึกษา กู้ไม่ผ่านคืนเงินเต็ม
บ้านของเราพร้อมอยู่และพร้อมโอน พื้นที่ซักล้างด้านหลังก็กว้างขวาง สามารถต่อเติมครัวด้านนอกได้ นอกจากด้านล่างจะทำเป็นออฟฟิศแล้ว ด้านบนยังมีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องนอน master bedroom วางเตียงได้ถึง 6 ฟุต มีระเบียงส่วนตัว และห้องน้ำส่วนตัว พร้อมห้องนอนลูกๆด้านหลังอีก 2 ห้อง นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีคลับเฮาส์ส่วนกลางที่มีสระว่ายน้ำและฟิตเนส สามารถใช้บริการฟรีถึง 2 ปี ใครที่กำลังมองหาทำเลเปิดธุรกิจ พร้อมกับอยู่อาศัยไปในตัว ต้องโครงการบ้านประกายทองท่านางหอมทำเลติดถนนใหญ่สายลพบุรีราเมศซื้อบ้านนึกถึงบ้านประกายทองนะ